มีน้องท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาถามป้าแก้วเรื่องที่ป้าแก้วเอาไปลงในแอปฟ้านะคะ ทั้งกว่าจะได้เป็นคุณนายเมียฝรั่งแล้วก็ เพจป้าแก้วนะคะ ที่บอกว่ามันเป็นไปได้เหรอป้าแก้วที่ว่า ฝรั่งชวนไป ปาร์ตี้แล้วไม่รู้ตัวตื่นเช้าขึ้นมา กลายเป็นว่าเหมือนตัวเอง โดนมอมยา หรืออะไรต่างๆแบบนี้ มันเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนคะป้า หรือว่า เขาให้ ไม่ได้ตามจำนวนที่ตัวเองต้องการ ก็เลยออกมาบอกว่า ตัวเองโดนกระทำ ป้าแก้วขอตอบเลยนะคะ ป้าแก้วเห็นรูป น้องส่งรูปมา ส่ง ทุกซอกทุกมุมทุกรายละเอียดในห้องนั้น แล้วก็ร่างกายของน้อง นะคะ ป้าแก้วเชื่อ แล้วก็น้องก็คงจะสงสัยอีกใช่ไหมคะว่าทำไมไม่ไปแจ้งความ น้องขาสมัยเนี้ยแจ้งความ กว่าจะจับ คนที่มันทำได้เนี่ย มันต้องใช้เวลาเผลอๆจับไม่ได้ เหมือนกรณี คุณหมอที่ โดน ฝรั่งถีบอยู่ที่เอ่อที่ไปนั่งอยู่หาดเอ่อเขาเรียกอะไรอะ วิลล่าพูเอ่อพูวิลล่า หลังบ้านเขา ตอนนี้เป็นยังไง เงียบ คดีหาย เอาผิดไม่ได้ไม่ใช่ความผิด นะคะ แล้วพวกเนี้ย อะถ้าเราเลิกพูดถึงเรื่องการที่ เอ่อ เรื่องอิทธิพล เรื่องอะไรต่างๆออกไป เอาเป็นเรื่องของความอับอายขายขี้หน้า นะคะ ด้วยความที่มีชื่อเสียง ด้วยความที่รับราชการเป็นข้าราชการชั้น สูง หน้าที่การงานดี ครอบครัวดี มีหน้ามีตาในสังคม แล้วโดนแบบเนี้ย เป็นคุณคุณจะกล้าไหม ขนาดป้าแก้วนะถ้าเป็นป้าแก้วถึงแม้ป้าแก้วเป็นลูกตาสีตาสา ป้าแก้วก็ไม่กล้า เพราะว่าในการสอบสวนป้าแก้วรู้เลยนะคะ จากการที่ป้าแก้วป่วยเนี่ย เขาจะถามซ้ำแล้วซ้ำอีก ย้ำแล้วย้ำอีก เรื่องเรื่องเดิมๆนะคะ เหมือนทำไมคุณคิดอย่างนี้ ทำไมคุณเป็นแบบนี้ ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ แล้วทำไมคุณต้องเป็นแบบนี้ แล้วแล้วในวินาทีนั้นคุณคิดอะไร ตอนนั้นคุณทำอะไรอยู่ แล้วทำไมคุณต้องคิดจะทำอย่างนั้น แล้วทำไม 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 ทำไม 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 และทำไม ใช่ไหมคะ อันนี้ขนาดป้าแก้วไม่ได้โดนแบบที่น้องเขาโดนนะคะ ป้าแก้วก็ยังประเภทจุกอก นั่งร้องไห้เลยนะ จนสามีเข้ามากอด แล้วก็ทีมแพทย์เขาก็ต้องหยุดถาม
Plymouth lost again, four one.
นะคะ อันนี้ขนาดไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเรื่องที่
Go, don't go again.
น้องทั้งสองเรื่องนั้นโดนกระทำ
That's very unfortunate.
คุณไม่เคยโดนนะคะ คุณอย่ามาตั้งคำถามแบบนี้
Four to uh, Wolves.
ไม่มีใครเอาเรื่องแบบนี้มาโกหก เพื่อที่จะมาเรียกร้องให้คนอื่นมาสมน้ำหน้าซ้ำเติมตัวเองแน่นอนนะคะ
Three penalties in one game.
ที่น้องนำเรื่องนี้ออกมาเล่าสู่กันฟัง
Take
เพราะว่าฝรั่งคนนี้
Fluffed it.
เป็นที่รู้จัก
Winning one
ในสาวๆไทย
playing it in Chris
เป็นคนมีเงิน รวย ปาร์ตี้แทบทุกอาทิตย์นะคะสายเปย์มาก น้องก็เลยกลัวว่าจะมีสาวๆหลายๆคนโดนแบบนี้อีก และป้าแก้วคิดว่านะคะป้าแก้วกับน้องๆเขาเนี่ยที่คุยกัน คิดว่าน้องคงไม่ใช่รายแรก
I said.
และคงไม่ใช่รายสุดท้าย เพราะว่าไม่มีใครเอาเรื่องของมัน ไม่ไม่เอาเรื่องมันไง คือปล่อยแล้วปล่อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเอาเรื่องแบบนี้ออกมาเผยแผ่ เพื่อให้สาวไทยที่บางคนกระหืนกระหือรือที่อยากได้ผัวรวยๆฝรั่งรวยๆเปย์ๆกันเหลือเกิน ไม่ต้องมาด่าดราม่าคำว่ากระหืนกระหือรือนะคะ หลายคนเป็นแบบนี้จริงๆ ฉันสวย ฉันโปรไฟล์ดี ฉันมั่น มั่นหน้ามั่นโหนก ใครเตือนอะไรฉันไม่ฟัง เป็นไปไม่ได้นะคะ ยังไงก็ขอภาวนาให้น้องคนที่เข้ามาถามนะคะ อย่าเจอแบบนี้ เพราะว่าน้องส่งรูปผู้ชายคนนั้นมา ให้ดูว่าใช่ผู้ชายคนนี้ไหมป้าแก้ว ใช่กลุ่มนี้ไหม ใช่เฟอร์รารี่ลำนี้ไหม ใช่บ้านหลังนี้ไหม ใช่ตรงนี้ไหม เพราะว่าตอนนี้น้องกำลังคบหากับผู้ชายคนนี้อยู่ป้าแก้วตอบไปเลยว่าป้าแก้วไม่รู้นะคะป้าแก้วบอกแค่ว่าไม่รู้ ถ้าน้องแน่ใจมั่นใจน้องก็ไปเลยนะคะ เพราะว่าน้องบอกแล้วนี่ว่าน้องไปกับเขาหลายครั้งแล้ว ไม่เห็นมีปัญหาไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะ ก็ขอให้น้องโชคดี ขอแค่อย่ามาซ้ำเติมลูกผู้หญิงด้วยกันที่โดนกระทำแบบนี้นะคะ คือถึงแม้ไม่ช่วยเห็นใจ ไม่ช่วยปลอบใจ ก็อย่ามาซ้ำเติม ขอแค่มองผ่านไปแค่นั้นเองนะคะ จบนะ